สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นรูบิกพีระมิดแบบละเอียดละเอียดละเอียดเลยนะครับขั้นแรกก็มั่วก่อนนะครับ อ่ะมั่วอ่ะมั่ว โอ้ยกล้องสั่น ขั้นแรกถ้ามั่วได้แล้วก็เก็บขอบสีตรงนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้ได้แล้ว อันนี้เหลืองเงินแดงอันนี้ต้องหมุนหน้าเหลืองมาใส่ตรงนี้ก็หมุนเข้ามานะครับ อันนี้เหลืองเหมือนเดิมแต่ถ้าจะใส่ด้านนี้ก็เอาหมุนแดงมาใส่อุ้ยกล้องสั่นครับขอโทษนะครับ นี่ เหลืออีกอันนึงนี่ครับแดงใส่ ก็ได้ครบทุกด้านแล้วนะครับขั้นต่อไปก็จะมาเก็บขอบสีกรณีที่ยากนะครับ กรณีนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้คุณปัดด้านมาตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บสีขึ้นก็จะได้แล้วนะครับ สีเหลือง ก็ปัดด้านมา ถ้าอันนี้เหลืองเขียว ก็ปัด เขียวมาให้ตรงกับสีเขียวตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ด้านซ้ายให้ใช้สูตร ขวาขึ้นบนขวาขวาลง เราก็จะได้นะครับชิ้นหนึ่ง แต่ถ้าเจอกรณี เดี๋ยว ถ้าอยู่ด้านซ้ายเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมครับ แต่ถ้าอยู่ด้านขวาล่ะใช้สูตรอะไรถ้าอยู่ด้านขวาให้ใช้สูตรซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลงแต่ถ้าอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ล่ะ ก็ใช้สูตรขวาขึ้นแต่ถ้าชิ้นสีเหลืองมาอยู่ด้านนี้แล้วสีเขียวมาอยู่ด้านนี้ให้ใช้สูตรขวาขึ้น บนขวา ขวาลงแล้วก็เก็บขอบสีนะครับหลังจากที่ได้แล้วก็ปัดด้านนั้นให้มันตรงนะครับแล้วก็สังเกตหาชิ้นที่มันมั่วสองชิ้นแบบนี้นะครับพอพลิกด้านลงมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บขอบสีขึ้นแบบนี้ ใช้ด้านซ้ายใช้สูตรซ้ายขึ้น ขวาขึ้นบนขวาขวาลง แล้วก็หมุน อันนี้เขียวแดงใต้ล่างก็เป็นเขียวใช่ไหมครับหมุนก็หมุนมาให้ตรงพอตรงกับสีแดงแล้วอยู่ด้านขวาให้ใช้สูตรขวาขึ้น ไปซ้ายขึ้นบนซ้ายซ้ายลงแล้วก็หมุนด้านกลับมาให้มันตรงเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย